สวัสดีจ้ามา ลูกชิ้นวันนี้นำเสนอลูกชิ้น นี่ผัก ขอเสนอก่อน โหระพาถั่วงอก ถั่วงอกฝรั่งเขานี่แหละค่ะแล้วก็ต้นหอม ต้นหอมแล้วก็มีผักบุ้ง ผักบุ้งบ้านเขาแหละพี่น้องซื้อมาจากร้านไทยเขานี่ผักบุ้ง ผักบุ้ง ต้นหอมเบิ่งต้นหอมจะมีแหละ ก็คือตลาดบ้านเขามันเหลือนิดหน่อยบ่มันเหลือค่อยไปมือสุดท้ายเพิ่นสิปิดร้านซะมือ มันเหลืออยู่กำเดียว นี่40 บาทบ้านเขา มันเหลือกำเดียวข้อยก็ได้เอามาแล้วก็ผักอันนี้แหละค่อยสิปรุง อีหยังไฟอีหยัง ขออนุญาตบาดคำถ้วย ลูกชิ้นลูกชิ้นซื้อมาจากเมืองไทยแหละพี่น้อง ขอเอามาจากเมืองไทย เนื้อตุ๋น กินคือจังเขาไปกินร้านอาหารสุกงสุกี้มาแต่ว่าข่อยสิใส่น้ำส้ม ข่อยสิใส่น้ำส้มไปนำ น้ำส้ม ข่อยมักส้มๆจักหน่อยส้มๆออกส้มๆจักหน้อยนึงแล้วก็น้ำซุป นัวๆบ่ทีนี้ บ่ใส่บักพริกเด้แม่นาง กระเทียมเจียว พวกเจ้าไปด้วยข่อยบ่ ข่อยบ่กินบักข่อยกินอันนี้แล้วข่อยบ่กินกับพริกแม่ตานายอีหลีเด้พี่น้อง ข่อยกินก๋วยเตี๋ยวนะข่อยบ่ใครใส่บักพริก ป่นแหม มากินกันบ่ทีนี้ กระเทียมเจียว ผัก ข้างหน้าปนปน กินให้ทุกคนหิวน้ำโอ้เงึดคือกันละเด้อ ถั่วงอกไปนำ บ่มักอัน โทษทีเด้อค่ะอัน บ่มักลวก กินแบบนี้เลยผักบุ้ง กินบ่ปากบ่เว้า ลองกินผักโหระพาเบิ่งเด้อค่ะผักโหระพา เราบักสะตอใส่น้ำเม็ดหนึ่ง ต้องรีบเอาเข้าปากไม่ทันลูกชิ้น น้ำจิ้มน้ำ อารมณ์คืออยาก ไปกิน ลูกชิ้นฮ้อนๆนี่นะ โอ้ยแซ่บแท้เนาะ ขาดบักสะตอพี่น้อง กินกับลาบเนาะเฮ้ย เฮ็ดงานอยู่ร้านอาหารไทย จะไปลักกินตั้งแต่ผักเจ้านาย ต้นหอม ต้นหอมกับผัก ผักชี อันนั้นเฮาแม่พี่น้อง ผักหอมป้อมมันนะ แต่ว่าเจ้านายเพิ่นก็บอกว่า เฮาต้องเบิ่งของว่าของเฮาเหลือ พอขายบ่ เฮาก็กินของเฮาเลย ลูกชิ้นที่มันเด้งดึงเด้งดึงนำร้าน ของ MK แม่พี่น้องเนี่ย แต่ว่าข้อยบ่ได้ซื้อของ MK เสนอตอน โหระพากับต้นหอม กินข้าวไป อืม เออ มาครับอิ่มแล้ว ผัวข่อยก็ได้ ผัวข่อยฝ่ายสนับสนุนกองหนุน <laughs> กองแตก เมียกินข้าวตีกอง ให้กำลังใจเมีย ให้กำลังใจเมียเมียกินข้าวตีกลองให้เมีย ตีกลองให้ลิง
อะไร
มาไม่ได้เล่นมันมากินข้าวค่ะ อิ่มแล้วล่ะค่ะพี่น้อง เห็นเมียกินข้าวบอกลูกน้องหนูนามาหาพ่อ มาม่าอิ่มพอดีอีพอก่อนค่ะมาม่าอิ่มพอดีลูก วันนี้วัน จันทร์หยุดแล้วหยุดยาวแล้วป๊าป๊าก็หยุดแล้ว โอเคนะคะ
มา
บ๊ายบายค่ะ